สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้อง นี้จะมาขอรีวิว สินค้า ซึ่งเป็นรถเข็นอเนกประสงค์ ซื้อใน Lazada นะครับ ในราคาเพียง 569 บาท ราคารวมส่งหรือส่งฟรีนั่นเอง ที่ได้ราคานี้คือแลก คอย แล้วก็แลกแต้มอะไรตรงนั้นนะร่วมกิจกรรมของเขาครับ ก็เลยได้ในราคาตรงนี้มา ก็มาดูเลยนะครับว่าสินค้า จะออกมาในรูปอะไร ยังไง แกะกล่องชมกันเลยครับ การขนส่งมารวดเร็วมาก ภายใน 3 วัน ถึงแล้วนะครับ สินค้าก็การเดินทางก็ไม่บุบสลาย นะครับ ก็ขอใช้เวลาแกะนิดนึง เป็นรถอเนกประสงค์เพราะว่ารถเก่านี่คือจุดเสียมันคือ ล้อเสียงมันดังครับ มันไม่เงียบ อันนี้ที่เอารุ่นนี้เพราะว่าล้อมันเงียบนะครับแล้วก็เป็นล้อ5 นิ้ว เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะ บอกรายละเอียดของรถคันนี้ให้ฟังนะครับ ครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่เขาเรียกกันใน การซื้อการขายว่าเป็นรถเข็น ตั้งแคมป์ รถเข็นพับได้ รถเข็นใส่ของอุปกรณ์ camping รถเข็นพับได้ รถเข็น multi function ความจุขนาดใหญ่ นะครับรับน้ำหนักได้150 กิโลกรัม นะครับ นี่ก็มาดูรายละเอียดกันนะ ไฮไลท์ของรถตัวนี้คือสามารถใช้งานได้หลากหลาย เข็นเด็ก สัตว์เลี้ยงใส่ของเวลาไปช้อปปิ้ง เดินห้าง ตั้งแคมป์เป็นต้นนะครับ หรือตั้งกระดานโต๊ะก็ได้เป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอย ไม่มีขานะครับ ขนาด 90 50 นะครับ ไม่เสียรูปง่ายทนทาน ทนต่อแรงอัด แข็งแรง รับน้ำหนักได้ดีมาก น้ำหนักเบาถือสบาย สามารถนำไปใช้กับรถเข็น ได้เหมาะสำหรับวางบนรถ เข็นไปทำโต๊ะปิคนิคได้นะครับ ส่วนรายละเอียด ก็ เป็นรถ รุ่นนี้ที่ใช้อยู่ก็เป็นรถขนาดเล็กนะครับ รับน้ำหนักได้ 150 กิโลกรัม มีขนาด กว้าง 46 เซน ยาว 71 เซน สูง 47 เซน นะครับ ล้อหน้าหมุนได้ 360 องศา เพื่อความสะดวกในการบังคับเลี้ยว ล้อลูกปืน ดันง่าย ใช้งานง่าย ไม่เมื่อยนะครับ ดีไซน์กระเป๋าด้านหน้า สะดวกในการเก็บของชิ้นเล็กพับได้ ไม่จับที่จับสามารถปรับความสูงต่ำได้ นะครับ นี่ครับเป็นรายละเอียด อันนี้ก็ มาชม การแกะ นี่จะออกมาในรูปนี้แล้วนะครับ ก็ อันนี้เป็น ถุงหรือว่าผ้าที่ไว้ข้างใน จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ครับ แต่ว่าถ้าใช้ของชิ้นใหญ่นี่ ก็ไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ เวลายัดของนี่มันจะไม่ลง นะครับ เพราะถูกถุงบังคับไว้ อันนี้ทดลองให้ดูก่อน ครับ อันนี้เป็นลักษณะตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้จับยึดกับโครงของรถนะครับ ก็ในส่วน การใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ที่เอาคันเล็กเพราะว่ามันมี ที่เก็บจำกัด เพราะว่ารถคันนี้มันสามารถเข้าซอกเล็กซอกน้อยได้ ก็เลยจำเป็นต้องเอารุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วอยากจะเอาคันใหญ่กว่านี้ แต่ว่า ไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บ ก็เลยใช้รุ่นนี้ไปก่อน ครับ แต่ก็ความจุ ในการใส่ของก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ก็ดูการประกอบ รถไปก่อนนะครับ ก็ เนื้อผ้านี่ค่อนข้างเหนียวแน่น ถ้าไม่อะไรก็คืออย่าโดนของมีคมนะครับ เช่นมีดหรืออะไรแหลมๆ ก็มันทนดีแล้วทนแล้วดูแล้วมันก็ ทนแดดทนฝนด้วย นะครับ มันไม่ขาดง่าย เนี่ย เอาของใส่ลงไปข้างในนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่ถุงอะไรก็จับโยนโยนใส่ลงไปก็น่าจะสะดวกดี นะครับ อันนี้ขนเอาไว้สำหรับ เข็นของจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ก็เลยใช้ รุ่นนี้มันกระทัดรัดเพราะว่าพื้นที่การเดินนั้นมัน ค่อนข้างจะถูกบังคับ นะ จริงๆก็มีคันใหญ่กว่านี้นะคันใหญ่นี่ก็ประมาณเมตร 5 เซนเมตร 10 เซนนะครับความยาว ความกว้างอยู่ที่70 เซน นะครับสูงนี่ก็อยู่ที่70 เซนเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอารุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กก่อน นี่ราคารวมส่งแล้วก็อยู่ที่570ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ รับได้นะครับโครงก็เป็นโครงเหล็กหมดเลย เนี่ย ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการ support ของลงในรถนะครับ อันนี้เป็นรถ คันเก่าที่เอามาใส่นะครับค่อนข้างที่จะเทอะทะและเที่ยวตกหล่น กระจัดกระจายนะครับ เลยเปลี่ยน นะครับนี่เป็นรถคันเก่าที่ใช้บรรทุกของ ประเภทนี้นะครับเดี๋ยวมาดูของใหม่กัน นี่ครับจากสภาพ ที่อัดมาเต็มที่ ก็ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็คล่องตัว เพราะว่าที่ไม่ใส่ผ้าลงไปเพราะว่ามันจะ ก็ดูแล้วมันก็ ไม่กินพื้นที่เท่าไหร่การจัดเก็บก็อเนกประสงค์ฮะ นี่ในเฉพาะแบบนี้ก็ประมาณสัก 50-60 โลได้ เป็นไงบ้างครับ มันก็ใช้ได้สมบูรณ์แบบ เรียบง่าย ไม่มีปัญหาอะไรการหมุนของล้อก็โอเค รับน้ำหนักก็ได้อยู่ นี่ในลักษณะ ทดสอบ ในพื้นที่ ขนาดนี้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ ที่ติดตามและรับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เท็ดดี้ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม